เสนอเพลง ตำนานเจ้าเจ็ดจากอาจารย์เกษมบุญอุดมบทเพลง และคำร้อง ขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ บ้านเดิมฉันอยู่เจ้าเจ็ดเสนา เราขานสืบมา ตำนานท่านว่าเอาไว้ มีเจ้าเจ็ดองค์เสด็จมุ่งตรงเพื่อมาลี้ภัย ถูกพระมาลุกลานครั้งใหญ่เผาผลาญเวียงชัย บาปนั้นตรึงตรา มองเห็นพระพา อุลาสุขจริง ยังเห็นทุกสิ่ง เมื่อขังพ่อหลวงเสด็จมา ทั้งชนละมาก สองฝากฟังครองเจ้าเจ็ด นันนา เนืองแน่นไปด้วยปวงประชา พร้อมใจกันมาชมพระบารมี เจ้าเจ็ดเสนาดินแดนแห่งไมตรีจิต หลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์ ผูกจิตให้ทำความดี หัตถกรรมเรื่องชื่อ ทางด้านฝีมือเรามี เจรไนพลอยได้หลากสี สิ่งเหล่านี้ที่ภาคภูมิใจ และสองฝั่งคลองมองดูงามตา ยำสนธยา งามแท้เรือนแพทรงไทย ตลาดน้ำงามเหลือกินกวยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อ หรือไกล บัดนี้มาพัฒนาก้าวไกล เราภาคภูมิใจ เจ้าเจ็ดเสนา เจ้าเจ็ดเสนา ดินแดนแห่งไมตรีจิต หลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์ ผูกจิตให้ทำความดี หัตถกรรมเรื่องชื่อ ทางด้านฝีมือเรามี เจรไนพลอยได้หลากสี สิ่งเหล่านี้ที่ภาคภูมิใจ และสองฝั่งคลองมองดูงามตา ยามสนธยา งามแท้เรือนแพ ทรงไทย ตลาดน้ำงามเหลือกินก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อลือ ไกลบัดนี้มาพัฒนาก้าวไกล เราภาคภูมิใจ เจ้าเจ็ดเสนาจบไปแล้วนะครับเพลงตำนานเจ้าเจ็ด จากอาจารย์เกษมผู้ดม ชุมชนเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ด บ้านอาจารย์เกษมผู้ดมนั้น บ้านเดิมอยู่ที่ตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้นำบทเพลงตำนานเจ้าเจ็ด ซึ่งเป็นบทเพลงที่แต่งเองร้องเองนะครับโดยอาศัยรากฐานของ เพลงซากรักบึงพระราม ซากรักบึงพระรามนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในทำนองเพลงนี้ ก็ ดีไม่ดีก็ ขอให้ท่านผู้ชมได้ ติชมได้นะครับ สวัสดีครับ